นะคะ แล้วก็ยิ่งเราน่ารักนะคะ
ค่ะ
คนไทยน่ารักแบบนี้ไปไหนมาไหนยิ้มแย้มแจ่มใสแม้ว่าจะสวมหน้ากากอนามัยแต่เราก็เห็นดวงตานะว่าคนนี้ยิ้มนะ
อืม ค่ะ
ยังไงก็เนี่ยยิ่งช่วงเสาร์อาทิตย์แบบนี้วันหยุดแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ยังเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะ เป็นคนที่ค้าขายก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนึกถึงใจเขาใจเราและโควิด สิบเก้า อันไหนลดได้บาทสองบาทลดไปเถอะเดี๋ยวเขาจะมาซื้อเราอีกนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่ะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมายังมีประเด็นอื่นๆรออยู่ค่ะ
พาณิชย์ใกล้ชิดประชาชน เพื่อการกระตุ้นและฟื้นฟูอุตสาหกรรมด้านอาหาร กระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมจัดงานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่ม THAIFEX ANUGA ASIA สองพันยี่สิบ The Hybrid Edition โดยจะมีการปรับรูปแบบให้สอดคล้องกับชีวิตวิถีใหม่หรือ New Normal ที่ผสมผสานการจัดงานแบบ Virtual Trade Fair และ Virtual Online Business Matching โดยนำเทคโนโลยีมาขับเคลื่อนการติดต่อกับผู้ซื้อต่างประเทศ ตอบโจทย์นักธุรกิจที่ไม่สามารถเดินทางมาประเทศไทยได้ และยังมีการจัดการแสดงสินค้าแบบคูหาเสมือนจริง ทำการซื้อขายสินค้าผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทเฟกซ์พอร์เตอร์ เวอร์ชวลเทรดโชว์ ดอท คอม ที่ผู้สนใจสามารถเข้าไปเลือกสินค้า ชมคลิปวิดีโอ เปิดแคตตาล็อก และฝากข้อความนัดหมายเวลาเจรจาการค้าล่วงหน้าได้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นนวัตกรรมดีๆที่กระทรวงพาณิชย์นำมาใช้ในการส่งเสริมเศรษฐกิจ และช่วยผู้ประกอบการด้านอาหารไทยให้ไปต่อได้อย่างมั่นคงครับ สนับสนุนโดยกระทรวงพาณิชย์
ขณะนี้เวลาส่งออกออนไลน์
เอ๊ะ แล้วส่งออกออนไลน์ต้องทำยังไงครับ
ส่งออกออนไลน์ง่ายๆ ด้วยเว็บไซต์ ไทยเทรด ดอท คอม โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ เพียงท่านมีสินค้า เราพร้อมช่วยขายผ่านทูตพาณิชย์ไทยทั่วโลก ติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage ไทยเทรด ดอท คอม
คลิกเลย ไทยเทรด ดอทคอม
ทุกครั้งที่เกิดอุบัติเหตุ ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตต้องได้รับความคุ้มครอง กฎหมายจึงบังคับให้รถต้องมีหลักประกัน เจ้าของรถทุกคันมีหน้าที่ต้องทำประกันภัยพรบทุกปี อุบัติเหตุจากรถมีความคุ้มครอง โทร หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ที่สุดแห่งความงดงาม หัตถศิลป์อู่ไทย สู่แดนดินถิ่นพระนคร